ปัญหาในองค์กรมันก็มีอยู่นานแล้วนะครับมีไปหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ผมเข้ามาเราก็พยายามที่จะสะสางเราพยายามที่บริหารจัดการหลายๆเรื่องอยู่นะครับเรื่องที่มันมีปัญหาขึ้นมาที่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองทะเลาะกันเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีการจัดการไปนะครับมีตั้งคณะกรรมการองค์กรอิสระขึ้นมาเพื่อมีการตรวจสอบ นะครับหาข้อเท็จจริงต่างๆนะครับวันนี้มันก็มาถึงเกือบจะถึงจุดตรงศพแล้วว่ามันต้องทำอะไรบ้างก็คอยนิดนึงให้ให้ผลมันออกมาแล้วก็ค่อยมาคุยพูดคุยกันใหม่ดีไหมเรื่องของปัญหาเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วเราไม่ได้ละทิ้งเราไม่ได้ละเลยไม่ได้ปล่อยปละ นะครับ ผมว่าเขาคงต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้ต้องความเป็นธรรมกับทั้งสองท่านด้วยเหมือนกัน นะครับแต่เรามีกระบวนการอยู่แล้วที่กระบวนการตามกฎหมายที่มันต้องทำ ไม่ใช่ว่าเป็นนายกก็จะทำได้ทุกอย่างเหมือนกันมันก็ต้องมันก็ต้องให้เกียรติกับทางคู่กรณี หรือคนที่ถูกกล่าวโทษเหมือนกันนะครับต้องมีการให้ความเป็นธรรมเขาต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่มันถูกต้อง นะครับแต่แน่นอนครับถ้าเกิดพบไม่มีความผิดต้องจัดการขั้นเด็ดขาดครับ